โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตร ภาษาอังกฤษเพื่อกิจการโรงพยาบาลและบริการสุขภาพ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลม่วงน้อย อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายที่เป็นอาสาสมัครสาธารณสุข ตำบลม่วงน้อย ได้เพิ่มทักษะภาษาต่างประเทศ เพื่อให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลง และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน โดยมีรูปแบบการจัดกิจกรรมดังนี้ การทักทายและการตอบรับ การแนะนำตนเองและแนะนำผู้อื่นให้รู้จักกัน การกล่าวลาและการตอบรับการกล่าวลา การสื่อสารภาษาอังกฤษเพื่อบริการผู้ป่วยและญาติผู้ป่วย การบริการสุขภาพด้วยการใช้ภาษาอังกฤษ ทั้งการดูแลผู้ป่วยและการแนะนำในเรื่องต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพ การฝึกพูดภาษาอังกฤษจากสถานการณ์จำลอง โดยสื่อต่างๆที่เหมาะสมและสอดคล้อง ผู้เรียนจบหลักสูตรทั้งหมด สิบหก คน จากผลการดำเนินการการจัดกิจกรรมดังกล่าว ผู้เรียนมีความรู้ ความสนใจ ตั้งใจเรียน และฝึกทักษะภาษาต่างประเทศได้ตามสถานการณ์ต่างๆ และสนุกสนานเพลิดเพลิน มีความสามารถ และนำความรู้ที่ได้รับไปทำงานได้จริงในชีวิตประจำวัน
Simon said touch your shoulder, touch your head. Eye and ear and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toes, knee and toes.
The matter.
I have I have
And
I
I am stomach ache.
stomach Stomach ache. You have
You
have C doctor.
Thank you.
You are welcome. You are welcome.